อ่ะเอาละครับก็สวัสดีครับอยู่กับผม Plern Zone ครับเราอยู่กันในเกม Ninja Alpha ครับเกม Ninja Naruto เวอร์ชันมือถือภาษาไทยแบบ Turn Based นะก็เป็นเกมหนึ่งที่น่าเล่นมากในปี สองพันยี่สิบหก ครับสามารถเล่นได้ทั้ง Android กับ iOS ดาวน์โหลดที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะโอเควันนี้นะฮะอ่ะตู้กาชาผมรีวิวไปแล้วนะครับก็ได้มาเรียบร้อยเก่งด้วยตัวนี้ก็สามารถติดตามนะครับข่าวสารต่างๆกลุ่มพูดคุยต่างๆผ่านเพจของ Ninja Alpha ได้นะอย่าลืมเข้าไปดูกันด้วยนะตรงนี้อ่ะโอเคในคลิปนี้เนี่ยเราจะเจาะกันในส่วนของตัวอุปกรณ์นะฮะสวมใส่นะครับที่เป็นอ่าระดับ ยู อาร์ ที่มันจะเป็นพื้นหลังสีรุ้งอ่ะนะครับว่ามันหาได้จากไหนนะครับตอนนี้ผมมีอยู่ในตัวประมาณหกชิ้นแต่ว่าผมอยากได้มากกว่านี้ผมสามารถไปหาจากไหนได้บ้างนะฮะก็มาติดตามได้ในคลิปนี้ครับก่อนจะรับชมคลิปรบกวนฝากกดไลค์นะฮะกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันซึ่งอาวุธแต่ละอันเนี่ยนะครับมันจะเป็นอาวุธเฉพาะของแต่ละตัวด้วยมันจะเขียนบอกเลยว่าเป็นของใครเสื้อคลุมซาสึเกะอะไรเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเอาไปใส่ให้มันตรงกับตัวละครได้เงี้ยจะเป็นเสื้อคลุมของฮินาตะอะไรเงี้ยนั่นก็ต้องดูนะครับเนี่ยเสื้อคลุมมันจะไม่เหมือนกันนะแต่หน้าตาคล้ายกันต้องมาอ่านก่อนอ่ะคราวนี้นะครับอ่าอุปกรณ์ ยู อาร์ เนี่ยเป็นอุปกรณ์เฉพาะทางนะครับอ่ะเราก็ต้องมาคือเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่ดีที่สุดอะเนี่ยเนี่ยอุปกรณ์ ยู อาร์ มีค่อนข้างเยอะนะครับประมาณเกือบสามสิบชิ้นได้นะครับตามตัวละครเลยนะครับก็มาดูได้นะครับเดี๋ยวผมค่อยทำคลิปเจาะอีกทีนึงแล้วกันว่าแต่ละอันมันเหมาะกับใครแล้วมันมีความสามารถอะไรบ้างนะเดี๋ยวผมมารีวิวให้อีกทีนึงแต่วันนี้เราจะมาดูวิธีการหาแล้วกันเพราะว่าผมมาเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วพลังหลักล้านแล้วแต่ว่าผมก็มี ยู อาร์ ที่ยังอยากจะได้เพิ่มซึ่งมันอาจจะยังไม่ตรงกับตัวละครของผมนะฮะเอาที่แบบวิธีง่ายๆเลยที่มันหาได้เลยนะก็คือให้เราเข้าไปตรงกิจกาชาปองตรงนี้นี่ครับก็ในกิจกรรมตู้กาชาปองตัวนี้เนี่ยมันจะมาให้เราทำการเอาเหรียญมาทำการแลกรางวัลซึ่งนี่ครับไอเทมสำคัญนะครับมันจะมีอยู่สองอย่างนะครับมันจะมีรูปภาพที่เป็นสีรุ้งทั้งหลังอันเนี้ยแนะนำให้แลกนะครับก็จะใช้ทั้งหมดสี่สิบคูปองนะฮะในการแลกเดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าคูปองหาได้จากไหนเนาะแล้วก็นี่อาวุธนะครับนี่ ยู อาร์ เลือกเองนะครับโคตรดีนะฮะใช้แค่ยี่สิบห้าเองนะครับโคตรน้อยนะไม่ได้เยอะเลยแล้วเนี่ยสามารถแลกได้ถึงเก้าสิบเก้าอันเพราะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะมีอาวุธ ยู อาร์ เยอะๆเลือกแบบเลือกได้คุณเล่นหกตัวหลักคุณอยากจะเลือกอะไรคุณก็เลือกสิเพราะว่าเป็นกล่อง ยู อาร์ เลือกเองนะฮะไม่ใช่แบบสุ่มนะอย่างผมอ่ะเคยได้กล่อง ยู อาร์ จากกิจกรรมแบบต้องเปิดสุ่มใช่ไหมเลือกไม่ได้แต่ไอ้เคสเนี้ยคือแม่งเลือกได้นะครับมีทั้งสีส้มสีทองสีลุ้งเราจะมองแค่ตรงนี้นะครับยี่สิบห้าแต้มอ่ะคราวนี้ไอ้แต้มสีลุ้งมันหาได้จากไหนนะครับมันหาได้จากการกดฟรีก่อนวันละครั้งรีเซ็ตตีห้า ถ้าโชคดีก็ได้ตั๋วเนี่ยแต่โชคดีได้ตั๋วเลยเห็นปะเป็นสิบเอ็ดใบแล้วผมมีคราวนี้เราอยากจะได้เพิ่มเติมเราต้อง bid นะฮะซึ่งการ bid สิบครั้งเนี่ยมันต้องใช้เหรียญกาชาสีแดงอ่ะเหรียญกาชาสีแดงหาได้จากไหนครับเหรียญกาชาสีแดงนะครับหาได้จากแพ็คซื้อนะครับมันจะเขียนว่านี่ครับเหรียญกาชา ก็ step แรกเลยให้เราซื้อฟรีก่อนนะครับไม่ใช่ซื้อฟรีดิซื้อโดยที่ไม่ใช้ point ก็คือใช้ทองใช้ทองเพชรซื้อนะครับหนึ่งเก้าแปดศูนย์มาแล้วสามครั้งเราก็ได้แน่ๆวันละสามสิบวันละสามสิบเหรียญอะชิวๆคราวนี้เนี่ยก็จะมีอ่าเหรียญกาชามาขายอีกนะครับก็จะมีแบบอ่าสิบเหรียญกับสามสิบเหรียญสามสิบเหรียญเนี่ยสามสิบเหรียญ point ก็คือ point เติมเนาะสามสิบ coin แล้วกันเอาเป็น point อ่ะสามสิบ point เนี่ยเราจะได้อยู่ที่หนึ่งเหรียญนะฮะแต่ถ้าเราซื้อสิบเหรียญนะฮะดูนะครับถ้าเราซื้อสิบเหรียญเราจะจ่ายแค่หนึ่งเก้าแปดเองนะครับซึ่งคุ้มกว่าเพราะนั้นเนี่ยแนะนำนะฮะให้ซื้อหนึ่งเก้าแปดครับเราได้สิบเหรียญเลยจบนะฮะแค่นี้เองง่ายๆซื้อได้ถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครั้งอะ เยอะมากนะครับ ต่อวันนะ เออต่อวันไอผมซื้อไปสัก ซื้อไปเท่าไหร่ดี ผมจะซื้อไปสักร้อยหนึ่ง เดี๋ยวผมจะไปสุ่มเล่นๆให้ดูว่าผมจะได้กี่กล่อง อ่ะเราขอขอสักร้อยนึงก่อนแล้วกันนะขอ ร้อยหนึ่งก็แค่ เท่าไหร่เองนิดเดียว สิบอันพันเก้าร้อยหนึ่งก็หมื่นเก้านะฮะตีไปสองหมื่นนะท้วนๆนะฮะ ตีไปสองหมื่นอ่ะเรามาสุ่มกันนะครับเข้าไปที่ตู้กาชาเหมือนเดิมอ่ะเรามาหมุนกันนะผมมีอยู่สามร้อยกว่าอันนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทุกๆการหมุนสิบครั้งเราจะได้กี่ตัวนะกดเลย กดเลย อ่ะได้หนึ่งอันโอ้โหแล้วก็ได้เหรียญกลับคืนมาหนึ่งเหรียญด้วยนะครับอ่ะบิดกันไปเดี๋ยวผมจะบิดให้ได้ยี่สิบห้าอันก่อน ยี่สิบห้าตัวนะครับ อ่าได้หนึ่งอันแล้วก็ได้เหรียญหนึ่งคืนเอาง่ายเลยขั้นต่ำก็คือหนึ่งเหรียญหนึ่งใบหนึ่งเหรียญกาชาคืนแล้วก็อ่าหนึ่งตั๋วแรกนะครับเนี่ยจะเป็นตั๋วเขาเรียกว่าแต้มสะสมกาชาปองนะครับเป็นตั๋วกาชาปองแล้วกันจัดไป เหรียญกาชากับตั๋วกาชาเนาะ ได้คืนกลับมาอย่างหนึ่ง อ่าอย่างนั้นหนึ่งจริงด้วยครับ ดูซิว่าจะมีโอกาสได้เกินสองหรือเปล่า ได้เกินหนึ่งหรือเปล่า ยังหนึ่งอยู่นะยังคงเป็นหนึ่งหนึ่งนะ จัดไปเลยครับ นี่ซื้อเลยแนะนำนะตรงเนี้ย ใครที่ไม่รู้จะเอา point ไปทำอะไรเนี่ยมาซื้ออาวุธก่อนนะ สำคัญมากนะผมบอกกันเลย สิบเจ็ดแล้วผมต้องกดอีกไปสิบแปด กดอีกเจ็ดครั้งใช่ไหม อ่ะหนึ่งครั้ง สองเฮ้ยได้กล่องเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้มันได้กล่องนะครับ เมื่อกี้มันได้กล่องนี่ไงกล่อง ยู อาร์ เลือกได้โอ้โหแม่ง drop เลยครับ <laughs> โอ้โหนี่ไงที่ผมบอกกล่องเลือกได้ครับ โอ้ยแม่ง drop เลยครับโอ้โหปกติผมสุ่มไม่เคยได้เลยนะ อ่ะรอบนี้แม่งได้กล่องว่ะ แล้วไม่ได้ไปสองกล่องได้ตอนไหนมันไม่ได้สังเกต โอเคอ่ะไป อ่าโอเค สองนี่ได้อีกแล้วโอ้ยออกบ่อย ออกบ่อยนะครับโอ้แสดงว่าออกบ่อยผมได้สามแล้วนะครับ กดไปไม่กี่ครั้งเองนะครับได้ละเรียบร้อยยี่สิบสี่ ผมว่ากดมาก่อนหน้าที่จะรีวิวนะครับคือเอาง่ายเลยเมื่อกี้กดมา สิบเหรียญยี่สิบห้าครั้งก็สองร้อยห้าสิบเหรียญกาชาใช่ไหมได้กล่องมาแล้วอ่ะสามกล่องแบบเลือกได้แล้วก็ได้แต้มแลกรางวัลด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะแลกรางวัลกันตรงนี้นะครับตรงนี้หนึ่งกล่องนะเราเลือกได้เลย นี่ได้ ยู อาร์ สี่อันอ่ะตอนนี้ผมได้ ยู อาร์ สี่ตัวแล้ว เพราะตอนใน ไอ ดี ของผมเนี่ยมี ยู อาร์ กี่ตัววะเนี่ยตอนนี้มี ยู อาร์ อยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็ ต้องหาอีกหนึ่งกล่องเนาะแต่ว่าโอเคในคลิปนี้เราจะยังไม่หาเราจะ สุ่มกาชากันต่อเพื่อแลกรูปภาพสองอันก็ต้องใช้แปดสิบใช่ไหมอ่ะพอไม่น่าจะพอ ก็ค่อยๆสะสมไปละกันนะตรงนี้ ในระหว่างที่เรากำลังกดสะสมแต้มสี่สิบแต้มเนี่ย เราก็จะได้กล่องนะครับเป็นอาวุธ ยู อาร์ ด้วยนะ ก็ถ้าโชคดีก็จะได้อีกกล่องเนี่ยได้อีกแล้วได้กล่องหนึ่งนะ แจ่มเลยผมบอกแค่นี้ว่าแจ่มเลย นี่คือ จุดหาอย่างแรงอย่างดีนะฮะ คือได้อีกแล้วได้อีกหนึ่งกล่อง โอ้โห พอดีอ่ะไอ ตัว ยู อาร์ ในทีมนี่มีอาวุธ สีลุ้งกันครบอ่ะ อ่ะโอเค เนี่ยเป็นจุดที่หาอาวุธ ยู อาร์ ที่ง่ายที่สุดในเกมนี้ครับแล้วก็ได้จำนวนที่เยอะด้วยเพียงพอกับตัวละครหกตัวของเราด้วยนะครับ แล้วนอกจากนี้เนี่ยมันก็เอาไปแลกของต่างๆเอ้ยได้อีกแล้วเนี่ย นอกจากนี้เราก็ไปแลกของต่างๆในกิจกรรมได้นะครับเช่นอ่ะเดี๋ยวผมพามาดูก็จะมีรูปภาพใช่ไหมแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆรูปภาพจะมีสามอันแล้วก็พวกอุปกรณ์อัปเกรดตัวละครแล้วก็อาวุธ ยู อาร์ หลักๆเลยผมจะแลกแค่ อ่ารูปภาพสามอันผมก็ต้องเก็บให้ได้หนึ่งร้อยสิบเหรียญใช่ไหมไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบตัวกระจะปองแล้วก็อาวุธ ยู อาร์ เนี่ยมันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะแลกกี่อันอ่าในคลิปนี้ผมคิดว่าอาวุธ ยู อาร์ ผมน่าจะเพียงพอแล้ว แต่ว่าผมก็จะเก็บแต้มมาแลกในส่วนของรูปภาพเพิ่มอีกสามอันซึ่งมันเป็น Limited Edition ไงโอเคไหม ส่วนกล่องอาวุธเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยมาเลือกกันอีกทีหนึ่งว่าเราจะเลือกเป็นอาวุธของใครเนี่ยผมมีตั้งแปดอันอ่ะโอ้โหเหลือๆก็เดี๋ยวเรามาไล่อ่านดูที่หลังนะว่ามันเป็นของใครเนี่ยมันเป็นของ คานากินะครับตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ของใครก็ไม่รู้ครับต้องมาไล่ดูเอานะต้องอ่านดูนะครับ ต้องไล่ดูเดี๋ยวผมจะทำคลิปสรุปให้แล้วกันนี่ของจิระยะนะครับที่เป็น ยู อาร์ จริงๆจิระยะผมก็จะแลกไว้นะครับเพราะผมได้ตัวละครจิระยะมาแล้วอย่างแรกเราก็แลกออกมาจิระยะหนึ่งอันเนี่ยได้มาแล้วของจิระยะเลยนะฮะ อันนี้ของใครก็ไม่รู้นะครับเสื้อคลุมเดี๋ยวผมไปดูไปเช็คก่อน อันนี้เกกินะครับ เดี๋ยวขอไล่ดูสิเนี่ยดูดิ อันนี้ของรุ่นสามนะครับ อันนี้ของลิ ลิชิสอันนี้เดดเกต นี่อันนี้ของนารูโตะเก้าหางครับจัดมาเสื้อคลุมผมใช้อยู่พอดี เนี่ยไล่รัวนะครับไล่ไป ซามูไรพเนจรเนี่ยที่ใช้ครับซามูไรพเนจรโคตรเจ๋งนี่จะเป็นตัวแรกที่ผมได้ ยู อาร์ มา แล้วก็จะมีตัวนี้กระบองสามอันของชาค่า อันนี้กรงแมวหุ่นยนต์อันนี้เสื้อลบชำรุดอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ยังผมยังไม่มีตัวนี้จริงๆแนะนำให้แลกเฉพาะตัวที่เราเล่นนะครับ หมดแล้วมีแค่นี้นะครับก็น่าจะได้หลายอันอยู่อ่ะก็เดี๋ยวค่อยพิจารณาอีกทีนึงคือ เราสามารถใส่ข้ามตัวละครได้นะครับถ้า status มันน่าสนใจนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ยเราก็ใส่ให้มันตรงสายก่อนนะฮะอย่างเช่น เจ้านารูโตะเราเนี่ย ก็ใส่เป็นตัวนี้เห็นปะตรงกับสายมัน ซามูไรพเนจรเราก็ใส่เป็นดาบซามูไรพเนจรไป แล้วก็ตัวอื่นๆก็ไล่เปลี่ยนกันไปนะฮะตามนี้แหละนะครับไล่ใส่ไปเรื่อย อ่ะโอเคก็คร่าวๆนะอันนี้จะเป็น พวกสาย skill ต่างๆอ่ะเดี๋ยวเราค่อยลุยกันอาจิระยะเนี่ยก็จะเป็นของมันเองนะฮะ เนี่ยผมได้มาจิระยะที่มันเป็น ยู อาร์ เนี่ยวะ วันก่อนเพิ่งจะได้มาหมาดๆนี่ไงตัวเนี้ยก็ใส่เป็นอุปกรณ์ของมันเองนะฮะ อ่ะโอเคคร่าวๆนะความสามารถเนี่ยมันจะค่อนข้างโดดเด่นและตรงสายกว่านะครับอ่ะง่ายๆนะครับนี่จะเป็นในส่วนของการหา อุปกรณ์อาวุธสวมใส่ ยู อาร์ ที่เป็นอาวุธสุดยอดนะครับของเกมนี้นะฮะสามารถหาได้อย่างง่ายๆนะฮะโอเคผมก็ก่อนจะจากกันครับรบกวนทุกคนฝากกดไลค์นะฮะกดแชร์กด Subscribe ช่อง Plern Zone ด้วยแล้วกันแล้วเราพบกันใหม่นะฮะในคลิปหน้า See you again สวัสดีครับ